สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนะาะกายินดีตอนรับทุกท่านเข้าสู่ซอ,องของบาลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกาต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนเนะาะกาหลังจากที่เรามาเห็นอายจันทีทุกคนก็คือเพื่อนนั่นาขาขาดเนาะทุกคนเนาะขาขาดเบอร์หนึ่งนะเพื่อนนั่นยางด้วยการที่ว่าใส่ไม้ค้ำแห่นเนาะยางไปสอกบหากินไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการยังต่างๆนนะตรงแต่เหบบนั้นเพราะว่าเพื่อนนั่น เสียขาไปต่างเต่ตอนอายุประมาณสิบปลายปีสิบปลายอ่อนๆนี่แล้วเนาะกำลังเป็นเด็กน้อยขึ้นไหมเนาะแล้วก็ไปช่วยพ่อแม่ทางให้ทางยังแต่ว่ามันก็เกิดอุบัติเหตุทุกคนด้วยการที่ว่าผ่านลวงเนะวลาทางเราผ่านลวงเรา,าผ่านมาถึงหัวเขาทุกคนหลังจากที่เขาเจ้าไปห้องมอก็คือว่าทางมอเพราะสมารัทษาได้จําเป็นจะต้องได้ตัดขาออกเนาะ กายเหตเพิ่นชูนเสียขาตแตงแต่มเมื่อนั้นเป็นต้นมานะกะเพิ่นก็นเลยว่าบ่มีลูกมีเมียอพอแม่กะคือทั้งพอทั้งแม่พันก็่าเสียเมื่อแล้วเนาะเพิ่นก็นเลยบ่มีลูกมีเมียเนาะทุกคนสุมชนก็ยุยตัวคนเดียวาทางทีมงานเฮาก็ได้ไปโอรม่มน้ำกันเมื่อทุกคนทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นดําบาวลาวคู่ชิวคู่ดอยเนาะไปโอรมุมให้กำลังใจเนาะทุกคนเนะาะแต่หากว่ามี ทืนมีฮอนมีทรับกับสนับสนุนเล็กๆน้อยนะทุกคนเนาะสำหรับเฮากับในสุธิแล้วเนาะเฮาก็ได้ช่วยเหลือทางอ้ายเพิ่นนันเอาไปซื้อเข้าซื้อน้ำไปกินเนาะจำนวนอยู่สองแสนกีบนะทุกคนเนาะทางดําเบาเล้ากับช่วยทางคูคิวกับช่วยเนาะก็น่าจะได้เข้าหลายรูเติบทุกคนกับสำหรับคลิปนั้นเนาะเฮาก็เลยตัดสินใจเนาะรวมกันพากันถ้ามีพระเจ้ารู้จักเมื่อทร o แต่ว่าเบิ่งจากสภาพก็คือ อ่าหนาจะส่วนถดหน่ยยากพราะสมควรเอากันเลยว่าจะพากันยางเมื่อต่างไปหยี่ยมยามเพื่อนซานบานซองของอ้ายเพื่อนได้เนาะว่าเพื่อนกินยูเนาะใดเป็นเนาะใดเนาะฮื้นซานบานซองน,นะก็เอาเลยพอมใจกันว่าเมื่อส้งเพื่อนเบิง้งเนาะก็โอเคเนาะเดียวเขาเข้าไปติดตามครับสม้มแล้วก็ไปเบิ้งเพื่อนซานบานซองเพื่อนเบิง้งเนาะว่าเป็นยูจงังใดโอเคเข้าไปพ,อ,พอมๆกันเนาะ ม <comp> <laughs> <make> ันอาชาติฟื้นทางบ่าวลีพร้อโอ้โถทางขึ้นก็สุดอดเลยดําบาวลาวเอาฟืนโอ้ทางขึ้นเฮือนเนาะ เพื่นทุกพ้อมทางทีมงานเขาได้พากันมาส่งทั้งอ้ายเพื่อนทุกคนทางตามเบาลาวกัเป็ดฟืนคูคิวเป็ดนอ้อบาทมีเงินบาทกันเนาะ

หอบเลยขนาดเท่าปกติห่างมาจนหอบสสบบาายยกำลังแขนบมดธรรมดา นเโอ้เงินเพ่นมเอพ่นนี่มองเพิ่นทุกคนนี่มองหลายหลังเติบเลยเพิน่นว่าอาชีพเพิ่นก่อซอกปูซอกป่านะนี่ สบายดีไหมน้คนธรรมดาสบายดีไหมสบายดีนี่เพื่อนมีมองอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลังเนาะโอ้ไออันนี้มันของไออ่ะดอกไฟใหม่ๆเนี่ยโอ้ไปซื้อทั้งหนายมาดิพี่น้องให้ อ้ายด่างอยู่เนาะอ้ายเนาะเจ้าโตดินบอกนี่มันา่บ่องน้องานี่นี่เคยปุ้นตะเอ้ยเนก็เป็นเคยอ๋อเคยคือว่าอายว่าเมื่อกี้บ่เห็นอ๋ออันนี้มันเนอายอ่ะเอออันนี้มันเนน้องสาวเอออันนี้เป็นเฮือนซานบ้าน2่ มีไฟมีไฟย่างดีเนาะย่างดีผู้ใดเอาเข่าให้ได้ไฟอ่ะเข้าเอาเข่าเองอ่ะไฟอ่ะเออเข่าเองไฟนี่เพิ่นเอาเข่าเองก็เอินเข่าเสร็จอันข่าไฟเลยฮะโอ้เพิ่นประกาศตี่กีเห็นตี้ประกาศเสรีเข่าไฟหรอใช่ให้เพื่อนละมาส่งเงินข่าไฟออ๋ อากทีวีกบป่ดีโอเคแล้วเ้าขออนุญาตให้อ่ายพาเ้างบทางในเฮือนได้บ่ได้ได้ได้ขอเห่ือยได้เด้๋ยว ส่ทุนี่อ,อ่าอ่อันขออนุญาตเบิ่งนะเฮือนอันหนึ่งได้ไหมเออได้ในเฮือนเพื่อนเราทุกคนนอนทางด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็เป็นเฮือนอ่าสังกะสีสังกะสีเนี่ยผู้ใดเอามาให้ได้อ่ะพี่น้องช่วยนี่อยู่พี่น้องช่วยอ่ะอ,อ๋อนี่ฟ้าเป็นฝาไม้เฮียทุกคนเนาะอันนี้เป็นเฮือนเพื่อนเราอนี่เนี่ยเข้ามาปุ๊บกัน มีบอลแต่งครบแต่งกินเนาะแล้วก็อนเนี่ยโอ้มีฮอททีวีเนาะเพลแล้วอันนี้เป็นบอลนอนเพลนทุกคนบอลนอนเพลนแหละนี่นะอันนี้เป็นเฮือนซานบัตรซองเพลนทุกคนดีจะมุ้งสังนกะซีเนาะแถมก่ะสันนี่โอ้โหถโถโถุนักนัวงเนาะ อ <c oughs> จะประมาณนี้ทุกคนสำหรับเพื่อนเพื่อนกาสำหรับสังกัสีแท้พี่น้องเอาให้ <c oughs> ทุกคนนะแม่ไม่มองมีอย่างครบสุดเลย ดอกไป้แต่งมอกแม่งไหมเนาะคอ้อคคิวกับดำมบาลา่าวนา <s> ะพอดีมาเป็นทีมงานทุกคนกะโอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้กะเฮากะได้พาทุกคนอาเข้ามาทรงอัดกันทีเนาะทุกคนเนะพอดีว่า,าทางทีมงานของเฮาเนาะอไดอ้ทางคู่ดอยคู่คิวดำมบาล่าวนาะ พากันอ่าพาไอาจันเทียนขึ้นมาในบ้อนนี้แหละทางเราจะลงไปเดียวนี้โอ้ถูกทางสุดยอดเลยอ่าป้าน่้นเนะาะไอเพื่อนกันยังไปทุกมือก็ทุกคนไปตัดฟืนตัดยางนี่แหละมาอ่าไส่เนาะทุกคนเนาะเอากับยาเห็นอ่าเฮือนซานล้านแปดของทางไอเพิ่นได้เอากันเลยพากันขึ้นมาขนาดเท่าคนปกติทุกคนยากขก้นมาจนหอบเลย เบิงอ้ายเผื no like ่อนยางขึ้นมาแบบสวัสดิ์เสวยเลยทุกคนน้อแบบแบบเคยนะทุกคนเบิ้งแม่ทางบ่แม่นพุ่นพุ่นหนทางอยู่พุ่นหนทางนี่ขึ้นมากโอ้โหถอเถถถเป็นดอยกันยังบ่วยังทางเป็นแบบนี้ทุกคนเพื่อนหันใส่ไม่ไม่ทำแห้งนะขึ้นมากกังสมนทุกคนอ่าเพื่อนขึ้นมากก่ยย้อนมาเป็น เป็นโหนข้างที่เพิ่นเที่ยวตลอดเนาะทุกคนก็เลยว่าอ่าไปได้มาได้แบบสบายเนาะโอ้สุดที่จะโอหูใจทุกคนเมื่อเอามาพบกับอาจันทีเนะาะราะว่าต้องสู่ส้นอยู่ผู้เดียวน่นะบ่มีญาติพี่น้องบ่มีอ่าลูกมีเมียเนาะ กเนาะทุกคนสําหรับเพื่อนซานบาดสองมันก็ตามสภาพเที่ยวไเห็นเลยกัเพื่อนนั่นกัยังเห็ดใดไปเป็ี่ยนได้ทุกคนขนาดซ้านั่นได้เนาะก็คือเพื่อนนั่นยังใส่ใส่มองใส่ยางใดอยู่นะมีมองมียางเกาะอยู่กอนนั่นเต็มเลยทุกคนก็ดีใจเนาะที่ว่าออ้เพื่อนยังสู่ชีวิตพอสมควรทุกคนก็คือบ่ยอมยูลาล่านะบ่ยอม แบกไปความทุกหยากมาขาดตัวเองเนาะสามารถบุกบืนแล้วก็สู่ชนโดยตัวเองถึงว่าจา่าบ่อปกติคือคนอื่นเขาเนาะแต่ว่าก็สู่ด้วยสุดความสามารรเนาะทุกคนแต่ละมือกับ่อยูุ่บ่เศร้าไปอันละซอกพักฮักน้อไปฟันหลัวฟันฟื้นอ่าเวลาที่ว่าบนหนาวปันไดก็ไปลงน้าลงทางเอามองไปใส่เนาะอยู่ือนเพื่อนนะมีมองอยู่หาหลังทุกคนสมควรเนาะแล้วก็มีฮอตอ่า ดอกไฟสีเอาไว้ไต่แมงไม้เนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็โอ,โอ้ถูกเห็ดหลาย,ยาอย่างอยู่ถ้าว่าเพิ่นบ่เป็นแลวนั้นก็ถือว่าจะได้เห็ดหลายอย่างควสมควรเน่ตามที่เยาเบิ่งเนาะกานับถือน้ำใจเพิน่นทุกคนที่ว่าสู้สซนอ่าบ่ยอมท้อถอยเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้ไปอ่าซุ้มยู่ให้กำลังใจแล้วก็อ่าไปส่งเพิ่อนหอนยาวเฮือนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทานใดเนาะที่ว่าอยากช่วยเหลือทาง อ่าอ่ายเพิ่นเนาะขอสามารถติต่อมาเอาได้ทางเฟสทางไลน์ที่เขาขึ้นไปยู่หน้าจอเนาะส่วนมาคลิปนี้เขาขอตัวลาไปก่อนพี่นอ้องสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเขาคือเดิมพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี